งวดมันงวดก็ได้เด้
แม่หมอให้แล้วนะ
แม่หมอให้แล้วนะ
จ้า
อย่าลืมนะ
ที่เกก็ได้เด้
อย่าลืมนะ
แกได้ทุกงวดนะ โอ
โอ้ยทีละยี่สิบสามสิบ
้
เออ
แค่นั้นแหละ
อ๋อไม่เอาเยอะหรอกบุญบุญเอาบุญเล็กๆนะยายเนาะ
อืม จ้า
ไม่เอา
มันยังบุญยังไม่ถึง
บุญใหญ่เก็บไว้ก่อน
บุญใหญ่ยังไม่มา
บุญรางวัลที่หนึ่งงานไม่ได้ใส่
เออ
<laughs>
แล้วกับอาจารย์นู้น
ซุ้มตัวแทนสำนัก
จ้า
อ่า
จำได้ตั้งแต่ให้ไปจองสีรถไว้แล้ว
<laughs> คุณพ่อก็ถืออาเกจำละ ถือธงอย่างดี
อะไรนะ <laughs> ที่ตรงนี้
เอา หกหนึ่งบอกว่านี่
หนึ่งหก
อ้าว
หนึ่งหกก็ไม่ได้เดี๋ยว
แล้วงวดเมื่อกี้เขาให้ซื้อเท่าไหร่หกศูนย์
ศูนย์หก
ให้ซื้อศูนย์หก
ไปซื้อไปซื้อหกศูนย์ออกศูนย์หก
นี่ยายมาสองบ่นี่ยายมาสอง
ใช่ไงมาสอง
ยายมาสอง
นี่คุณแม่แม่นนะ
ยาย
เอาขอบคุณคุณแม่เลย
ยายมาจับเลขไม่แม่น
หกหนึ่งใช่ไหมลูกหลานไม่ได้ยินเลยหกหนึ่ง
หนึ่งหก
อ๋อหนึ่งหกบนหรือล่างหลังคุณแม่
หนึ่งหก
ไปกลับไหม
เว้ย
ไหนอาจารย์นั้นเราไปไหน
บอบ่เล่นปุ๊บ
อาจารย์ไปขึ้นเมืองฟ้าเมืองสวรรค์นั่นแหละ
งวดวันหนึ่งผมก็ได้เก้า
ยายมาอาจารย์
อ๋อ
สองสี่ผมก็ให้เขาซื้อเก้าสี่สี่เก้า
ยายมาแกไปขึ้นบนเมืองฟ้าเมืองสวรรค์แล้ว
ไกลมา
เออจ้าจ้า
อืมก็
ผมไม่เล่น
จะมาให้ยายนี่แหละเป็นคนบอกต่อบอก
นี่คือเป็นลูกศิษย์
เออ บอกแล้วแหละ
แทน
บอกแล้ว บอกแล้ว
บอกแล้ว เออ
โอ้ย
ได้มาแต่ใส่เหล็กเนี่ย
ว่า ว่าสิไปนั่งเอาน้ำต้นมะขามอุ้ยแต่ก่อนออกดีเลยนะ
อ๋อ
เขาย้ายหนีเลยเห็นไหมเขาย้ายซุ้มหนีมานี่
ยาย <laughs> จะไปนั่งเอาต้นมะขาม
ถามปูอะปูให้ขึ้นเอา
ยายออกไปนู่นทางทิศตะวันออกริมสระ
อืม นะ
อืม
ขอบคุณคุณแม่
ให้
อ่ะ
มาก
โชคดี ให้โชคดี
ให้โชคดีเลขอะไรนะเมื่อกี้ลืมแล้วผม
หนึ่งหก
หนึ่งหก อ๋อ
ให้โชคดี
อ่าโชคดี
โชคดี โชคดีจ้ะ
เอาแต่หนึ่งหกเนาะหกหนึ่งเอาไหมยาย
กลับไปบ้างกลับหัว
ฮะ
ก็กลับบ้างเนาะ
กลับไป
กลับบ้าง
อืม
เอาสักกี่
ปิ้งปิ้งปลาทำไมไม่ไม่ไม่ได้กลับแล้วมันไหม้แต่ข้างเดียวไง
อ๋อ
อ๋อ
ต้องเอาสองข้าง
ก็เอาสองข้าง
อืม
ถึงจะได้กิน
ถึงจะได้กิน
อ่า เออฟังไว้เด้อเป็นยังไงคารม
เอา
หกเออ
สบายใจ
เหรอ
งวดมันงวดก็ได้เด้
แม่หมอให้แล้วนะ
แม่หมอให้แล้วนะ
จ้า
อย่าลืมนะ
ที่เกก็ได้เด้
อย่าลืมนะ
หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง
หนึ่งหกหกหนึ่ง
นะ
อืม
เอาแม่หมอ
แกได้ทุกงวดนี่
แม่หมอ แกได้ทุกงวดนะ โอ
โอ้ยทีละยี่สิบสามสิบ
้
เออ
แค่นั้นแหละ
อ๋อไม่เอาเยอะหรอกบุญบุญเอาบุญเล็กๆนะยายเนาะ
อืม จ้า
ไม่เอา
มันยังบุญยังไม่ถึง
บุญใหญ่เก็บไว้ก่อน
บุญใหญ่ยังไม่มา
บุญรางวัลที่หนึ่งงานไม่ได้ใส่
เออ
<laughs>
อ๋อทำมีทุกอย่างไปก้อนเลย
<laughs> ยานไปก่อน <laughs> รู้
ปกติจะมีเจ้ามือมานั่งดูด้วยนะ
เออ
อืม
ปกติ
เขารับเลยซื้อตัวไหนนี่เขารับเลย
เจ้ามือเจ้ามือไม่สบาย
เจ้ามือไม่สบาย เจ้ามือก็จะนั่งวิเคราะห์กับตัวเลขวันนี้
จ้ะ
อืมยายชื่อหยังเนาะผมลืมไม่ได้ถามชื่อ
ยายบัวคำ
ยายบัวคำ
เออ
โอ้ยายบัวคำ
อืมให้เลขหนึ่งหกหกหนึ่งเอาเลย
คำ นั่นนะเออ
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่ลืมนะไม่ลืม <laughs> บอกอย่าลืมเนาะ
อืม
ยายเนาะ
จ้ะ
อย่าลืมหนึ่งหกหกหนึ่งเอา
จานเพิ่มหายแล้ว
เอาขอบคุณยาย
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
มากมากเลยครับเอาไปแล้วครับสาธุสาธุนี่
จ้าจ้า จ้า
เห็นไหมนี่เกณฑ์นี่ให้เลขเด็ด <laughs> อันนี้
ลองลงมาห้า
อันนี้เป็นตะเคียนนะ
เป็นแม่ตะเคียนนะครับ
โอ้เจ้าแม่ตะเคียนเนาะ
ใช่
น่าจะเมื่อก่อน
ที่แรกปู่แกก็ให้มาอยู่แต่ไม่เอา
อืม
แกเอาก็เอามาไว้วัด
อืม
เคยให้นี่
ไว้วัดก็มีชุด
อาจารย์เพิ่มกินข้าวแล้วเมื่อบาย
แต่ก็น่าจะ
เอาหน่อย
ไม่ได้ให้เลขนานเลยเนาะ
ใช่ไม่ได้ทำพิธีกันนานแล้ว
นานแล้วแหละดู อืม นานแล้วไม่ค่อยได้ให้เลข
มันต้องนัดวันกันทำ
อืม
งวดนี้หนึ่งมาจริงๆแหละ
เด็กอย่าง หมอนวดประจำสำนักคุณยายนะครับนี่แอดประวัติก็ใช้บริการ
แต่ว่าการ
อืม
ขอเลขไม่พอนะ
อืม
ยังแกะ
ยังใช้ใช้คนแก่อีกตายแล้ว
ขอ เส้นด้วยนะ
โอ้ยใช้คนแก่กับเขามานวดแล้ว
อืม <laughs>
นอนนวดอยู่แล้วใครอยากนวดปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่าครูก็ไม่
อืม
ให้ดูตรงนี้ดิ
แพงนะค่าครูก็แล้วแต่
อืม
อืมขอด
เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าบาท
อืมอืม
บ่เคลียร์บ่ยาย
ยายยายแกมีเลขเด็ดเด็ดยายเขาบอกว่ายายมีเลขเด็ด เลขส่วนมากยายได้เป็นเป็นความฝันว่ายาย
เออบางทีก็ฝัน
อืม
บางทีก็คนอื่นก็ฝันเกี่ยว เออคนนั้นก็ว่า ก็ฝันว่าไปเอาของบ้านยายมาเต็ม
เอาของอะไร
วันก่อน ของกินของยากอะไร
อืม
แต่เขานึกว่ายายได้เลขเอาไว้ว่า
เนี่ย
อืม
ก็ถามเลขที่บ้านสิคะ
เลขที่บ้านก็หนึ่งเนาะ
หนึ่งอะไร
บ้านเลขที่หนึ่งเลยบ่
อืม
เขาแสดงว่าเป็นคนแรกๆของหมู่บ้านเลยเนาะ
จ้า
เลขที่หนึ่งก็เอาอะไรใส่ยายก็แต่ใส่เอาเก้ามันก็ออกแล้ว
ใช่ไหม
ก็เอาสามตัวเนาะ
เอาสามตัว
อืม
ตัวไหนนะยาย
ก็ ยายก็เป็นบ้านเลขที่กันหนึ่ง
อืม
ยายก็ผู้หญิง
ผู้ชาย อืม
ผู้ชาย
ผู้ชายก็เป็นหกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกใครจะไปรู้
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหก
อืมหนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
อืม
เอาสามตัวแบบนี้เลย
เนาะ
สวยอยู่เนาะยายเนาะผมว่าสวยนะ
สวย
หนึ่งหนึ่งหก อันนี้เป็นยายฝันใช่ไหม
ไอ้คนร้านค้านี่ก็ฝันเกี่ยวกับยายเขาก็เลยถามยาย
อ๋อฝัน ฝันเกี่ยวกับ
เขาว่ายายได้เลขเอาไว้บ่จึงฝันเกี่ยวว่ายายให้ของเขาของกินของอะไรนะ
อืม ครับ ฝันว่าฝันว่าเลขแบบนี้น่าจะมาออกกับยายน่าจะเกี่ยวยายโอ้โดนเส้นนะยาย
รอดูคนอื่นก็ได้ก็
ยายโดนเส้นเลยยาย
ถ้ามัน ตรง
โอ
นี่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 
้ อืม
อืม
อืมเส้นจุกด้วย
นี่นี่
โอ
อืม้ อืออือนั่นยาย
อืม
รู้ยี่ว่าเส้น
โอ้ โอ้
ตาย
ยายยายยายแกแกฝันว่าคนข้างบ้านคนข้างบ้านไอ้คือเจ้าของร้านค้าเหรอยาย
เออร้านค้านี่ก็ฝันเขาถามยายก็ว่ายายได้เลขอะไรเอาไว้
อืม
เขาว่ายายเอาของให้เขา
อืม
อืม
เอาของกินของอะไรให้
เออเออ
อ๋อแล้วก็ยายก็เลย
เราก็ตีเป็นเลขอะไรเลย
ชอบยายก็
ตีเป็นเลขแหละหกหนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งหกนี่แหละ
บอก
อื
อ๋อ
ม
คุณยายชอบ
หกหนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งหก
เออ เออแค่นี้แหละ
เขาฝันว่ายายเอาของให้เขา
ต่องวดเลย
อืม
เขาก็เลยมาถามยายยายก็เลยบอกเขา
อืม
เพราะว่ายายหอบอะไรให้เขาของกินเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเขาว่ายาย
เหรอ
อืม
อืม
หอบให้เขา เขาก็เลยว่ายายได้เลขเอาไว้บ่เขาว่า ไหนไม่เห็นเลขอะไร บ้านเลขที่กันหนึ่งยายว่า
อืม